มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าคึหมานแท้ยายหนูสิน ถูกรางวัลที่หนึ่ง บ่ต้องทนลำบากแล้ว ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการออกรางวัลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกก็คือ ศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสาม รางวัลเลขหน้าสามตัวมีสองรางวัลเลขที่ออกก็คือ สี่สองศูนย์ และ แปดศูนย์ศูนย์ ค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวมีสองรางวัลเลขที่ออกก็คือ สามห้าห้า และ ห้าสี่สี่ นะคะ ส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกก็คือ เจ็ดสาม ค่ะ ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ โดยมีผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าแจ้งข่าวชาวนาผู้ ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ที่เชียงหวาง ขอแสดงความยินดีกับยายหนูสินบ้านโพนเลา ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี รับเงินรางวัล งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ป้ายแดงด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ